สวัสดีครับ เอฟ ซี Hi-Winch ครับ วันนี้มีงานต่างจังหวัดก็คืองานติดตั้งวินรถบรรทุกขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ ซึ่ง เป็น งานของงานก่อสร้างเขานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าดึงรถอะไร นะ แต่ว่า เกี่ยวกับวินไฟฟ้าที่เราติดตั้งเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก่อสร้างเนี่ยก็จะดึงรถสิบล้อ ดึงพวกรถบดถนนอะไรพวกนี้นะ รถเทยางมะตอย นะ แต่ว่าวินไฟฟ้าของเราเนี่ย มีสเปคสูงสุดถึง ห้าสิบถึงหกสี่สิบตันกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่างเนี่ยติดตั้งตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้าเนี่ยนี่ก็บ่ายโมงแล้วเนี่ย ช่างทำอะไรไปบ้าง เราเข้าไปดูด้านในกัน เราก็เลี้ยวเข้าไปใน
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้โห แหม จี พี เอส ลืมปิดซะแล้ว เสียง แทรกเข้ามา สวัสดีครับ มาดูตรวจงานช่างติดวิน ช่างทีมช่างผมอยู่ที่นี่
อ๋อไม่เป็นเจ้าของมาดูช่าง
ใช่ครับมาตรวจงาน มาดูความเรียบร้อย <laughs> ครับ ขอบคุณมาก นะ โอเค เรามาดูกันว่า ช่างทำอะไร เหมือนจะทดสอบพอดีเลย นั่นไง จริงๆด้วย กำลังทดสอบเลย เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเป็นยังไง อ่า รถคันนี้นะครับ เป็นยังไง โอ้ รถใหญ่แฮะ ดึงรถใหญ่ใช้ได้ทีเดียว เออ เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ นี่กี่ตันไม่รู้เนี่ย เป็นรถเกรดถนนเนาะ ดีครับ
คุยเหรอ
ทำหน่อย
ครับ
ไอ้รถเกรดถนนนี่หนักกี่ตันครับเนี่ย
อันนี้สิบสี่ตันครับ
สิบสี่ตัน
ครับ
โอ้ ดีนะว่าเลือกยี่สิบมา
ใช่
ไม่งั้นแย่เลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย ไม่งั้นนี่ไม่ได้เดินรถช่วยอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ย่อยครับ ใส่เครื่องไว้เฉย
เออ ไอ้พวกนี้ติดเครื่องแล้วถ้าเครื่องดับมันจะเบรกอัตโนมัติไหม
ๆอ่า
มันจะล็อกไหมเบรกอ่ะ
ไม่ล็อก
ไม่ล็อกใช่ไหม
ถ้ารถเกรดไม่ล็อก
เพราะว่าผมเจอรถสิบล้อแล้วมันล็อก
แต่ว่า อ๋อนั่นลมก็คลายลมออก
ลมไม่มี
ใช่
อ๋อ พอลมไม่มีรถสิบล้อนี่มันจะล็อกเลยอะ เพราะเคยดึงเทสอย่างเงี้ยไปที่นึงแล้ว
ใช่ล็อก
ปรากฏว่ามันล็อกเราไม่รู้
อ๋อถึง
โอ้มันลากมาเลย ลากล้อดำมาเลยอะ
อ๋อ
จนไปเห็นน่ะ <laughs> นี่ถือว่าช่างผมติดตั้งไวนะครับเนี่ย
<laughs>
ไวมาก เพราะว่าติดตั้งหลายคัน เมื่อวานสองคันอะ
เหรอ
ใช่ โอ้
กำลังคุยเจอผม
แล้วคันนี้อะ คันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
อันนี้
นี่เห็นติดไปแล้วหนึ่งคันเนี่ย
ใช่ครับแต่แต่อันนี้ซื้อมานานละ
ได้ไหมดึงได้ไหม
ติดมา ดึงได้แต่รถบดสี่ตัน
อ๋อ คือได้ตัวเล็ก
ใช่คือการฟรีเฉย
ๆ อ๋
แต่ของผม คันโน้นแหละเดี๋ยวเครื่องใหญ่
ไอ้คันไหนฮะคัน
อันนะครับกำลังทำอยู่ข้างในครับ
อ๋ออยู่ข้างใน
ครับ
อ๋อนี่เฮียมีกี่คันเนี่ย
หางผมมีอยู่หกหาง
อ๋อเห็นเห็นมีติดไปแล้วตรงโน้นก็มีติดอยู่แล้ว
อันนี้ติดมานานแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เสียอยู่
อันนั้น อ๋อเสียแล้วฮะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยน <laughs> เออ
เปลี่ยนแล้วนะ <laughs> เพราะไอ้นั้นดึงได้กี่ตันอะดึงหมายถึงว่าดึงรถใหญ่ได้ไหม
อันนั้นหนึ่งรถบสิบตันครับ
ได้ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นอยู่ฮะ
ครับ
แปลว่านี่ใหญ่สุดเลยสิเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
เดี๋ยวผม้จะเอามาขึ้นพวกรถเกรดเข้าไป
เพราะว่าหน้า
รถเกรดผมมีเยอะไง
หน้าฝนมันไม่ค่อยขึ้นหรือไง หรือว่ารถเสียเผื่อรถเสีย
เพื่อเสีย
เนี่ย test อย่างเงี้ยดีเพราะว่าต้อง test สถานการณ์จริง
ครับ
ถ้ามันเดินได้ตัวเองเราก็ ก็ไม่ไม่ต้องไป
แต่ก็คือมันก็ไม่เป็นไรไม่มีเครื่องมันก็ดึงขึ้นได้เลย เพราะว่าพร้อมไปครับใช่ครับ
มันเดินด้วยตัวเองได้ ยกเว้นรถเสีย
ครับ
อ๋อ
เกียร์มันมันก็ไปล็อกกดเกียร์มันก็ขึ้นได้เลย
ก็เรียบร้อยแล้วขึ้นมาเรียบร้อยมาบน บน ข้างบนนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางฝั่งโน้นก็เริ่มมีการอบรมเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆว่า อบรมอะไรกันไปบ้างเนาะ เออ นี่ฮะเรียบร้อย
ช่างเข้ากล้องหน่อยช่าง